คุณผู้ชมไปติดตามอาการของลูกพะยูนนะคะ ถ้าใครติดตามวันใหม่ThaiPBSจะเห็นว่าเรานำเสนออาการของลูกพะยูนที่พลัดหลงกับแม่อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าล่าสุดมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าลูกพะยูนเนี่ยได้ตายไปแล้วหลังจากที่มีการอนุบาลได้ 18 วัน ผลผ่าชันสูตรพบเลือดอยู่ในปอดในช่องท้อง ระบบหายใจล้มเหลวนะคะ แล้วก็คาดว่าติดเชื้อจากธรรมชาติค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่โรงพยาบาลสัตว์น้ำราชมงคลตรังจังหวัดตรังรับพะยูนเพศผู้อายุประมาณ 2 เดือน ความยาวประมาณ 102 เซนติเมตรน้ำหนัก 13.8 กิโลกรัม พลัดหลงกับแม่มาจากทะเลกระบี่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระดมสัตวแพทย์จากหลายหน่วยงานและเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกันรักษาอาการแล้วก็อนุบาลตลอด 24 ชั่วโมงจนอาการดีขึ้นแต่ว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมพบว่าพะยูนเนี่ยค่ะมีแก๊สสะสมภายในทางเดินอาหารเพิ่มขึ้นแล้วก็ซึมลง แล้วก็การว่ายน้ำเล่นกับเจ้าหน้าที่เนี่ยน้อยลงนะคะนอนลอยตัวตะแคงด้านซ้ายเป็นส่วนใหญ่ จนกระทั่งเวลา 6:18 น.ของวันที่ 28 สิงหาคมก็มีอาการชักเกร็ง ก็สีเยื่อเมือกซีดนะคะหายใจช้าลงผิดปกติการเต้นของหัวใจเบาลงและการตอบสนองช้าลงในที่สุดก็นิ่งแล้วก็ตายนะคะรวมทั้งหมด 18 วันค่ะรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงนันทริกาซันซื่อที่ปรึกษาอาวุโสศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนายกสมาคมสัตวแพทย์สัตว์น้ำไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุนะคะว่าผลการผ่าพิสูจน์เบื้องต้นพบการอักเสบแบบเฉียบพลันที่ปอดลำไส้และหัวใจจากผลการดูแลที่ผ่านมาพบว่าในช่วง 17 วันมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 4 กิโลกรัมแต่ตายอย่างรวดเร็วก็ประเมินนะคะว่ามาจากการติดเชื้อจากธรรมชาติค่ะ ขณะที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งออกแถลงการเหตุการณ์ที่ลูกพะยูนตายนะคะโดยบอกว่าเกิดจากการป่วยทางธรรมชาติเนื่องจากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างก็ได้ทำการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อส่งไปตรวจวิเคราะห์ทางจุล พยาธิวิทยาตรวจเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะเพื่อวิเคราะห์สาเหตุการตายอย่างละเอียดต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกนะคะว่าสาเหตุการตายที่ชัดเจนต้องรอผลจากทีมแพทย์แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องเชิงสังคมพะยูนเนี่ยเป็นสัตว์สังคมการไม่ได้อยู่กับฝูงอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจและการดำรงชีวิตอาจจะทำให้เกิดความเหงาไม่คุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมเพราะไม่เป็นไปตามวิถีธรรมชาติแต่สำหรับมิติของการช่วยเหลือดูแลการอนุบาลเชิงวิชาการทางผู้ว่าบอกว่าทำได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะจากนี้ก็คงจะต้องถอดบทเรียนเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆในการดูแลพะยูนตัวต่อๆไปที่อาจจะมีการพลัดหลงกันเกิดขึ้นเอาไปฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกันค่ะ
คือถึงแม้ว่า น้องเขาจะเสียไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้อง ให้บทเรียนหมายถึงว่าเป็นตัวอย่างในการที่เราจะ หาช่องทางในการที่จะ หาองค์ความรู้นะครับ ในการที่จะดูแลต่อไป ผมมองว่าอีกหน่อยเนี่ยมันก็ต้องมีปรากฏการณ์อย่างนี้อีกเนี่ยหญิงหลักหมายความว่ามาติดมาอะไรเงี้ยนะครับเราต้องศึกษาธรรมชาติของเขาแล้วก็หาวิธีการหารูปแบบที่จะประคับประคองให้เขาให้ดีที่สุด
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแฟนรายการเนี่ยจะติดตามการอนุบาลลูกพะยูนกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วอย่างพี่วันแพ็กบอกนะคะว่าน้องพะยูนสงสารจังเลย ก็เนี่ยค่ะหลายๆคนก็แสดงความเสียใจเข้ามากับการตายของลูกพะยูนในครั้งนี้ด้วยนะคะ